กูไม่ลงอยู่ดีชวยเอาเลยหรอเลยเลาเลยมาอะไรด้วยหัวหัวให้มงถมไฟเอาเินนี่ยนี่นี่กอะไรลอยตัวโอ้โหทำเน็ตทำเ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 ห็ต และนี่คือเกมทำตามใครไม่ยอมทำตามโดนอะไรอะไรอะไรใครอีกเปล่าอีกอีกอีกเยได้ได้เลยเลยฉันด้วยฉันด้วยไม่เห็นสองคนร้อยสองคนอ้าวไอ้ดีก็ร้อยไอ้ดีก็อย กูคิดนะครับกูไม่โลนงคาอยู่ดิตัวยเอาเน่ยครับลอยลอเลอยไรือว่าอะไรด้วยหัวหัวแทบมึงถมไปเอางี้นะดีกว่านีะเรื่อยๆอะไรลอยตดเออ

ไอ้ดีก็ลอยเอยนีก็ลอยโอ้โหกูคิดแอบกูไม่ลอยไอ้ดีตำวเอาเลยล่ะลอยได้ยูลอมา้มาอะไรกลอไอ้เหี้ยหัวหัวแทอมงถไปเอานด้วยนี่ด้อนี่ด้อนี่อะไรลอยโดดเออโควดอ

ลอยลอยสองคนนี่ลอยสองคนเอาไอ้นีก็ลอยเออเลือกกันลอยกูคิดแอบกูไม่ลอยยังอยู่ดีชวยเอาเลยฮะลอยลอยจะมาอะลรกูอะหลวหัวแทบมึงถลกไฟเอาอีกแล้วเดีอยวดีเดี๋ยวดีอดี๋ยวอะไรลอยตูดเออโอ้โหอ่อกับเช็

ร้อยร้อยสองคนนี่ร้อยสองคนอ้าวไอ้นี่ก็ร้อยเออเล่อกก็ร้อยโอโหกูคิดซะว่ากูไม่รลอยผันผานอยู่ดีตัวเอาเลยนะร้อยร้อยขึ้นมอะไรกลอะไอ้เหี้ยหัวหัวแทบมึงถลกไอย่างนี้นะเลือดเลอลอลออะไรเลือดโถดเออผหปากเปช็ด

ลอยลอยสองคนนีลคนเ้าไอ้ดีก็ลอยเลือกลอย้โหกูคิดแซ่บกูไม่ลอยมันอยดตัวอเไอเลยลอยองอะไร้หัวหัวแมึงถไฟเอาอี้นดี่ก่่อะไรโดดเออ